สีเบอร์9สวยอ่ะ ดี อันเนี้ยสุภาพมาก สีสุภาพ โอ้สวัสดีค่ะ เพื่อนทุกคน แล้ววันนี้นะคะ ก็กลับมาพบกับไบร์ทอีกแล้วนะคะ แล้ววันนี้เนี่ยไบร์ทนะคะ ก็ได้หยิบนะคะ ลิปนะคะของแบรนด์ 4U2 มากันอีกแล้วนะจ๊ะ แต่ว่ารอบนี้เนี่ยนางออกมาเป็นรุ่นขนาดไซส์มินินะคะ ซึ่งรุ่นนี้เนี่ยเคยออกมาเป็นขนาดไซส์ใหญ่แล้วเนาะ แล้วก็มีทั้งสีเก่าแล้วก็สีใหม่นะคะ แต่อันนี้เนี่ยคอลเลกชันนี้มีทั้งหมด 21 สีนะคะ แต่ว่าไบร์ทได้คัดเลือกมาแล้วนะคะ ประมาณ 3 สีเนาะ เพราะว่าคลิปนี้เนี่ยไบร์ทซื้อมารีวิวเองนะคะ ไม่ได้มีสปอนเซอร์หรือว่าแบรนด์ส่งของมาให้ทั้งนั้นนะ ก็เลยแบบว่าเลือก 3 สีมาที่รู้สึกว่าอยากใช้อะไรอย่างเงี้ย แต่มันมีอีกหลายสีที่ไบร์ทอยากหยิบมา เพราะว่ามันหลายสีรอบนี้คือมันสวยมากแม่สวยแบบมากแบบมากกอไก่แบบล้านตัวนะจ๊ะ อ่ะ นั่นก็คือรุ่นนี้เลยจ้า ทาดา นี่ รุ่นนี้นะคะมีชื่อรุ่นว่า 4U2 นะคะ Harder Baby นะคะทุกคนก็รุ่นนี้เนี่ยเคยออกมาเป็นแบบใหญ่แล้วเนาะที่เป็นแท่งนะคะ คือไบร์ทเคยลองใช้แล้วแหละ แล้วก็อันนี้เนี่ยเขาออกมาเป็นไซส์เล็กมินินะคะ แบบน่ารักมากทุกคน แล้วก็ packaging คือดีนะคะ ราคาตอนนี้เนี่ยลดเหลืออยู่ที่ 79 บาทเท่านั้นนะคะ ปริมาณที่เขาให้มาอยู่ที่ 1.10 กรัมนะคะ มา ก็ได้มา 3 สีนะคะ มีทั้งหมด 09 13 16 ใช่ปะวะ อ่ะ งั้นนะคะ เดี๋ยวเราไปสวอปพร้อมกันกันเลยดีกว่านะจ๊ะ แต่ก่อนที่จะไปดูเนี่ย ยังไงก่อน กดไลค์ก่อน subscribe ก่อน กระดิ่งก่อน ปะ มาค่ะทุกคน เดี๋ยวเรามาเริ่มด้วยเบอร์แรกกันเลยดีกว่านะคะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลา เพราะตอนนี้เนี่ยเป็นแสงธรรมชาติอยู่เนาะ นี่ อันนี้นะคะเป็นเบอร์ 09 นะคะทุกคน คือสีนี้มีความรู้สึกว่าสวย ตอนที่สวอตกับ ทาง test อะ โอ้โห ดีงามมาก สีนะคะ มีชื่อสีว่า Little นะคะ Pinkly นะคะทุกคน เดี๋ยวจะสวอตหลังแขนให้ดูก่อนเนาะว่าสีน้องเป็นยังไงนะคะ อ่ะ แต่ก่อนจะให้ดูเนี่ยให้ดูแพ็กเกจก่อน แพ็กเกจมีความแบบเหลี่ยมๆนะ แบบน่ารักเลยอะทุกคน แล้วก็พกพาง่ายด้วย มา สีเบอร์ 9อะ เป็นสีโทนสุภาพมาก 09 นะคะ ก็คือมีความชมพูก่ำๆเลย คือเป็นโทนสีที่ใบรู้สึกว่าใบชอบ แล้วก็เลยรู้สึกว่าต้องหยิบสีเบอร์ 9 มาสักหน่อยแหละ คือรู้สึกว่าช่วงนี้เนี่ยกำลังเทรนหรือว่าฮิตกับโทนชมพูมากในความคิดเห็นส่วนตัวของใบ คือแบบใบชอบโทนชมพูอ่ะ ประมาณเนี้ย เดี๋ยวจะทาให้ดูเต็มปาก อ่ะ บางๆก่อนดีกว่าเนาะ ไม่เอาเต็มปาก เอาแบบบางๆก่อนแล้วกัน จะทาให้ดูเป็น2แบบนะคะ แทบๆไปก่อนเนาะ บางคนอาจจะแบบว่าไม่ได้อยากทาแบบ เต็มปากไง นี่คือสีเบอร์9แบบ นี้นะจ๊ะ คือทาแบบเกลี่ยๆนะ นี่ ก็จะได้สีที่ธรรมชาติมากนะจ๊ะ งั้นนะคะ เดี๋ยวเราจะทาเต็มปากให้ดูนี่ หัวแปรงแอบลื่นๆนะ เนื้อลิปนุ่มมากนะคะ ด้วยความที่ว่าเขาเป็นลิปจิ๋วอะ คือไบร์ทอะอาจจะไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ คือด้ามแปรงเนี่ยต้องขออภัยด้วย คือมันแบบ มันทำให้แบบว่าเราทานแล้วแบบเกินปากไปนิดนึงอะ แต่เนื้ออะไรอย่างเงี้ยดีเลยนะ โอ้ยสีเบอร์9สวยว่ะ ขออีกนิดนึง เพื่อนๆชอบทาลิปแบบไหนคะ ส่วนตัวเราเนี่ยไบร์ทชอบทาลิปเป็นแบบว่าเต็มปากไปเลยเนาะ สีเบอร์9สวยอ่ะ ดี อันเนี้ยสุภาพมาก สีสุภาพมาก เป็นสีที่แบบ หวานหวาน เนาะ ประมาณนี้นะคะ กับเบอร์9จ้า มาค่ะทุกคนรอบนี้นะคะ จะกลบสีปากเล็กน้อยแล้วก็จะใช้แป้งนะคะ กบๆแทบๆนะคะ เพื่อแบบว่าให้สีเนี่ยมันมีความชัดมากขึ้นเนาะ เพราะพื้นปากมันจะออกไปทางโทนชมพูสีมันอาจจะแบบ ไม่เข้มไม่สุดเท่าไหร่อะล่าสุดแกะไปแล้วจ้ะ เบอร์ต่อไปเป็นเบอร์13นะคะทุกคนสีนี้เนี่ยเขาบอกว่าเปิดขายวันแรกเนี่ย เหมาไป1,000แท่งจ้า ก็คือแบบโอ้โหขายได้เหรอวะพี่จี้อะไรเงี้ย เดี๋ยวจะให้ดูนะคะสีเบอร์13สีเบอร์13ก็แบบอิดๆเลยเนาะ นี่เห็นปะ ดูก่อนว่าจะเข้าหรือเปล่า เพราะวันนี้แต่งตาโทนชมพูมานะคะ เบนไปก่อน เพราะว่าอยากจะรู้ว่าสีทาอ่อนๆอย่างเงี้ย คนแบบว่าไม่ชอบทาเต็มปากอย่างเงี้ย ส่วนใหญ่ก็มีนะคนทาไม่ชอบเต็มปากเงี้ย แตะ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 ไป เมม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  สีมีความออกโทนส้มนะคะ ส้มอมแดงๆหน่อย น่ารักนะ นี่ เออ สวยอะสีเนี้ย นี่ก็คือเบอร์13นะคะ นี่ค่ะแบบทาแบบไม่เต็มปากอะเนี่ย ทาแบบน้อยๆอ่อนๆแกล้งๆเนี่ย เดี๋ยวขอ ทาย้ำเพิ่มนะคะ เพื่อความเต็มปาก เดี๋ยวจะให้ดูว่าเต็มปากแล้วเนี่ย เป็นยังไง เนี่ย หัวแปรงมันทำให้แบบว่าลิปมันเกินออกมานิดนึงอะทุกคน หรือว่าใบไม่ถนัดวะ <laughs> เฮ้ยแต่สีเนี้ยโคตรสวยอะเวลาทาแบบอ่อนๆอะ เบอร์ขอบๆหน่อยนะสวยเลยอะ เนื้อลิปดีมาก เนื้อลิปสบายปากมาก นี่คือเบอร์13สวย เกินค่ะ ประมาณนี้นะจ๊ะกับเบอร์13สวยมาก ขับผิวมาก ขนาดทาตาสีชมพูยังเข้าเลยอะ สีสุดท้ายแล้วนะคะ ก็เป็นเบอร์16นะคะทุกคน เมื่อกี้ลืมอ่านชื่อเบอร์13เนาะ เบอร์13มีชื่อว่าอะไรนะ Kiss Me Now นะคะ เบอร์13นี่ อ่ะ เบอร์16นะคะ เบอร์สุดท้ายแล้ว ก็จะมาลองดู อันนี้นะคะ เบอร์16นะคะ มีชื่อว่า Drink a Coconut เนาะ จะสวอตให้ดูนะคะ อันนี้จะมีความส้มอมน้ำตาลนะคะทุกคน นี่ อันนี้นะ สีเนี้ยคือแบบแซ่บเลยแน่นอน แต่ทาแบบแทบๆไปก่อน อ่ะ แงะ แงะ อ่ะ แบบไม่ตั้งใจนะคะ แล้วก็ใช้มือนะคะ เกลี่ยเลย สีนี้ก็น่ารักนะเนี่ย ทาเบาๆอ่ะ สวย น่ารักอีกแล้วอะ สีสวยมาก แล้วคือใบชอบเนื้อมาก เนื้อมันนุ่ม แล้วก็เกลี่ยง่ายนะคะ แบบว่าไม่มีความแบบแมตต์ไปเนาะ แล้วมีความรู้สึกว่าชุ่มชื้นนิดๆนะ สวยสวย ขอทาเต็มปากเลยอันเนี้ย จริง ไม่ไหวอะ สวยมาก สวยมาก เบอร์16ดี แต่มันก็มีอีกหลายสีที่ใบไม่ได้หยิบมาแล้วคือมันก็สวยเหมือนกันนะ แต่ชอบทาเกินปากมันรู้ว่ามันชอบทาปากใหญ่ๆ สีนี้ดีมากอ่ะสีนี้คือแบบขับผิวมาก ฉันจะไม่ไหวกับ แบรนด์นี้แล้วนะคือมัน ออกเก่งแล้วก็คือดีด้วยอ่ะทุกคน เนาะ อาจจะ get feel หน่อยแต่คือเวลาปิดนะแอบปิดยากนิดนึงนะเจ็บมือ แต่ว่าล็อกอะไรเงี้ยแน่นหนาดีนะทุกคนคือไม่ต้องกลัวว่าลิปจะแบบ หกหล่นนะคะ สีนี้ก็จะมีความออกส้มอมน้ำตาลเลยนะ แต่แบบขนาดเราแต่งตาสีชมพูอ่ะคือมันยังเข้าอ่ะทุกคน สวยสีเบอร์นี้ดี16และตอนนี้นะคะทุกคนใบก็ได้สวอตนะคะครบทั้งหมด3เฉดสีที่ใบเลือกมาแล้วเนาะซึ่งคอลเลกชันนี้เนี่ยเขาออกมากันทั้งหมด21สีนะแต่ใบอย่างที่ใบบอกไปนะว่าสีอื่นเนี่ยที่ใบไม่ได้หยิบมาเนี่ยก็สวยเหมือนกันและมีอีกหลายสีที่ใบอยากจะหยิบมานะคะแต่ว่า budget ใบมีประมาณนี้นะคะทุกคนก็ สวยทุกสีนะคะทุกคนยังไงเนี่ยอย่าลืมไปลองเลือกกันที่เคาน์เตอร์แล้วก็ลองไปสวอตกันดูเนาะอันนี้เนี่ยสีลิปที่ใบทาเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ไม่เหมือนกันเนาะเพราะว่าขึ้นอยู่กับสภาพริมฝีปากสีปากของแต่ละคนแล้วก็สีผิวของแต่ละคนด้วยเนาะ อ่ะแต่ว่า3สีเนี้ยสำหรับใบนะแบบว่าทุกเฉดสีผิวนะคะคนผิวเข้มผิวขาวกับใบเนี่ยก็สามารถใช้ได้นะจ๊ะก็ยังไงเนี่ยอย่าลืมไปลองกันนะคะเพราะว่าเนื้อเนี่ยดีมากทาแบบเบาๆเนี่ยสบายปากมากนะคะทุกคนแล้วก็ได้สีที่ธรรมชาติธรรมชาติธรรมชาตินะคะแล้วก็ถ้าทาเต็มปากเนี่ยก็จะได้เป็นอีก feel นึงเลยนะก็คือแบบ มีความแบบลูกเล่นขึ้นมาหน่อยอะไรอย่างเงี้ยเพราะส่วนตัวแล้วเนี่ยเป็นคนชอบทาแบบเต็มปากมากคือรู้สึกว่ามันดูแบบขับผิวดีแล้วคือ3สีที่ไปหยิบมาเนี่ยขับผิวทุกสีเลยนะ แล้วก็จะบอกอย่างหนึ่งว่าถ้าคนผิวเข้มเนี่ยไม่ต้องกังวลไปเลยนะเพราะว่ารุ่นนี้เนี่ยเขามีโทนชมพูที่ไม่ได้ชมพูแป๊ดชมพูจ๋าทาแล้วแบบซีดนูดเหมือนป่วยเป็นไก่ต้มอะไรอย่างเงี้ยก็มีโทนแบบกำๆอย่างเบอร์9เนี่ยเป็นเบอร์ที่แนะนำเหมือนกันนะแปลว่าคนผิวเข้มเนี่ยสามารถใช้ได้นะคะเอาง่ายๆนะคะคือสีดีนะคะเนื้อชัดนะคะ pigment เลิศนะคะเนื้อนุ่มสบายปากทาแบบเบนๆก็สวยทาเต็มปากก็ดีราคาน่ารักหาซื้อง่ายนะคะ79 บาทเท่านั้นนะคะยังไงเนี่ยอยากให้ทุกคนนะคะได้ลองเปิดใจกับแบรนด์ 4U2 ดูเนาะคือไบร์ทชอบแบรนด์นี้มากนะคะ ถ้าแบรนด์นะคะ ได้เข้ามาดูคลิปวิดีโอนี้เนี่ย ก็สามารถส่งของมาให้ได้นะจ๊ะ ขอพูดไปนิดนึง อ่ะ ยังไงวันนี้เนี่ยต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ ก็ได้มาสวอตกับ 4U2 นะคะ ลิปรุ่นใหม่ล่าสุดนะคะ หวังว่าเพื่อนๆเนี่ยจะชอบคลิปวิดีโอนี้กันเนาะ ยังไงวันนี้เนี่ยต้องขอตัวลาไปก่อนละค่ะ แล้วเราเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะ อ่ะ อย่าลืมนะคะ ช่วยกดไลค์ Subscribe กระดิ่งให้ด้วยนะจ๊ะ ยังไงวันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย